ทีมกูเองเนี่ยกูจ่ายตังค์ทำไมกูมีส่วนร่วมไม่ได้
ครับ
แต่ถามว่าตัวเองอ่ะ ไปดูสนามซ้อมเนี่ย อาทิตย์หนึ่งก่อนแข่งเนี่ยกี่วันแต่ว่าโค้ชเมืองไทยอันเนี้ยน่าเห็นใจ
อืม
เพราะว่า อ้าวถ้าคุณไม่ทำตามคนที่จ้างคุณคุณก็อยู่ไม่ได้นะถูกไหม
<chuckles>
<laughs> คนที่จ้างคุณอ่ะก็จะมีเด็กที่แบบเขารักเงี้ยเอ้ยหยอดตัวนี้ลงไปหน่อย หยอดตรงนี้ลงไปหน่อยเปลี่ยนตรงนี้ลงไปหน่อยถ้าถามว่าแข็งไม่เอาอะไรเงี้ยเขาก็ไล่ออกนะถูกป่ะ
โอ้โห สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ channel ผู้พันชนพมดนะครับในช่วงรายการผู้พัน Talk นะครับ EP 5 แล้วนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงประเด็นร้อนนะครับของวงการฟุตบอลไทยครับในเรื่องการเปลี่ยนโค้ชนะครับไทยลีกทำไมมันเปลี่ยนโค้ชบ่อยขนาดนี้ถึงกับบางท่านนี่ให้คำนิยามของไทยลีกนี่ว่าเป็นลีกกินโค้ชกันเลยทีเดียวนะครับเพราะอะไร เขาถึงเรียกกันแบบนี้นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเลยนะครับกับพี่มดสุรเดชมั่นวิมลตอนนี้พี่มดพร้อมแล้วนะครับที่จะมาพูดคุยกับเรานะครับเดี๋ยวไปคุยกับพี่มดกันเลยครับเอาละครับพี่มดมาแล้วครับผมสวัสดีครับพี่มดครับ
สวัสดีครับสวัสดีคุณฝุ่นครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ครับผม
นึกว่ารายการเจ๊งไปแล้ว
โอ้ต้องบอกว่าถ้าพี่มดพูดอย่างนี้นี่ ต้องเท้าความนิดนึงครับ2 สัปดาห์ที่เราไม่มีคลิปลงมาเนี่ยเนื่องจากคอมผมพังครับ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้น
คือไม่สามารถที่จะตัดคลิปอะไรได้เลยครับก็เลยต้อง ไปหาคอมใหม่มา
ครับ
ทีนี้ก็เรียบร้อยครับรายการเราก็จะกลับมามีทุกสัปดาห์เหมือนเดิมนะครับ <chuckles> กลับมาพร้อมกับเรื่องราวที่แบบว่าเป็นไงครับพี่มดช่วงนี้ฟุตบอลไทยเรา
ฟุตบอลไทยก็แข่งกัน ทุกสัปดาห์เลยครับช่วงนี้ ฟีฟ่าเดย์คืออะไรไม่รู้จัก
<chuckles>
เราไม่มีโปรแกรมทีมชาติไง
ก่อนจะ ครับ เราก็ได้แต่ดูเวียดนามเขาไปแข่งฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกใช่ไหมครับพี่มด
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอขยี้เวียดนามในซูซูกิครับอีกทีหนึ่ง
<chuckles> นะเดี๋ยวเรายกเทปหนึ่งของรายการให้เป็นเกี่ยวกับเวียดนามไปเลยแล้วกันดีไหมพี่
จัดไป วันนี้มีอะไรมาคุยฝุ่นนะวันนี้ในไทยลีกแข่งขันกันทุกวีคเนี่ย
โอ้ ย ต้องบอกว่าหัวข้อนี้นี่แฟนๆรายการ request มาเลยครับพี่มดทำไมสโมสรไทยถึงเปลี่ยนโค้ชบ่อยจังเลยเขาอยากรู้ครับ
ก็ล่าสุดนี้มีพี่โอ่งใช่ไหมโค้ชโอ่ง
ครับ
ดุสิตที่กลับไปอยู่ BG ซึ่งเพิ่งลาออกจากท่าเรือท่าเรือก็เลยเอาโค้ชอู๊ดขึ้น
ครับ
อะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วก็หลายคนก็งงว่าเอ้ย BG ที่เปลี่ยนวิดมาเนี่ย
อ่า
ไม่ใช่ว่าฟอร์มไม่ดีนะเพราะว่าโอ้ ช่วงหลังนี่แต้มขึ้นไปเท่าจ่าฝูงได้อะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยมีความ มึนงงสงสัยกันว่าทำไม บ้านเราได้เปลี่ยนโค้ชกัน บ่อยจังเลย
ถ้าให้พี่มดวิเคราะห์อ่ะพี่มดว่าเพราะอะไรทำไม BG ถึงแบบเปลี่ยนโค้ชในยังทั้งที่ยังไม่จบเลกแรกเลยอะครับพี่
คือจริงๆในเคสของ BG เนี่ยผมเชื่อว่า มันเป็นเรื่องของ รายละเอียดในการทำงานแล้วนะ เพราะว่าจริงๆถ้าพูดถึงฟอร์มนะครับพูดถึงฟอร์มเลยเนี่ยผมเชื่อว่าใครก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่า BG กำลังดีเพราะว่าช่วงนี้ ชนะรวดมาแล้วก็แต้มมันก็ไต่ขึ้นมามันมีช่วงนึงที่อาจจะ
ครับ
drop ลงไปอะไรเงี้ยแต่ผมมองว่ารายละเอียดที่ผู้บริหารเองอาจจะมองว่ามันควรจะได้ดีกว่านี้เนี่ยในการจ้างโค้ชระดับวิดมาซึ่งเป็นโค้ชต่างชาติมาเนี่ยอันเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นประเด็นหลัก ซึ่ง ถ้ามองง่ายๆว่าตอนที่เขาเปลี่ยนโค้ชโอ่งตอนที่โค้ชโอ่งได้แชมป์เนี่ย ตอนนั้นหลายคนก็ไม่เห็นด้วยนะถูกไหม
ครับพี่
งงกันว่าเอ้ย
อ่า
ทำได้แชมป์แล้วทำไมถึงเปลี่ยนอะไรเงี้ยเขาก็ให้เหตุผลว่าวิดมาเนี่ยเข้ามาเพื่อที่จะใช้ประสบการณ์ในการ
ครับ
คุมทีมในระดับเอเชียมาช่วยทีม
ครับ
แต่คราวนี้ไอ้ถ้วยเอเชียมันจบไปแล้วไอ้ฝุ่น
ตกรอบ ด้วย
AFC Champions League มันจบไปแล้ว
ครับ
แล้วคราวนี้พอมันเป็นลีกเนี่ยผมมองว่า มันมีช่วงระยะเวลาหนึ่งที่ BG ขาดตัวผู้เล่นต่างชาติหลักๆอะเนาะเดียโก้ตูนเยสหรือว่าวิกเตอร์คาโดโซที่เจ็บไปพร้อมกันเนี่ย
อืม เจ็บอืมครับ
มันก็ทำให้เห็นว่าช่วงนั้น BG แกว่งเลย พอมันแกว่งเนี่ย
ครับ
มันก็เลยทำให้เห็นว่า ว่ะทำไม โค้ชต่างชาติเองสุดท้ายมันก็ยังต้องไปหวังพึ่งพาความสามารถเฉพาะตัวนักเตะใช่ไหม
ครับใช่ครับพี่มด
มันก็ไม่ต่างโค้ชโอ่งหรือเปล่าที่ทำใช่ไหมล่ะเพราะพี่โอ่งทำตอนที่ตัวเต็มเต็มพีคๆเนี่ยมันก็ได้แชมป์อ่ะ
ใช่ ครับ
คราวนี้ผมก็เลยมองว่ามันก็ประจวบเหมาะกับตรงที่ว่าโค้ชโอ่งเองก็ว่างพอดีด้วย เพราะว่าเพิ่งลาออกจากการท่าเรือมา
อืม อันนี้เป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วครับพี่เพราะผมจำไม่ผิดตอนนี้เขาเคยเคาะทุบโต๊ะใช่ไหมแล้วโดนปรับ200,000อะไรเนี่ย
แล้ว
แล้วเขาก็ลาออกจากท่าเรือไปแล้วใช่ไหมรอบหนึ่งแล้วกลับมาคุมเอาอย่างเงี้ย
ท่าเรือเนี่ยพี่โอ่งก็น่าจะรอบที่2แหละ รอบนั้น
<chuckles>
ในยุคก่อนที่ยุคมาดามทำนะใช่ไหม
ครับ
แต่คราวนี้พอพี่โอ่งว่างเนี่ยก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่า พี่โอ่งเนี่ยเขาก็เป็นคนของ BG อยู่แล้ว
ครับ
BG เนี่ยก็คือจ้างเป็นพนักงานประจำอ่ะ
ครับพี่
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอพี่โอ่งว่างปุ๊บเขาก็การดึงพี่โอ่งกลับเข้ามาคุมทีมมันก็ไม่แปลก
ครับ
ผมเลยมองว่าในเคสเนี้ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องของรายละเอียดและ โอเคฟอร์มก็ส่วนหนึ่งคุณ ฟอร์มอาจจะดีแต่ว่าผมเชื่อว่ารายละเอียดที่มันอาจจะยังไม่ถูกอกถูกใจผู้บริหารเนี่ย
ครับ
ไอเนี้ยมันก็เลยเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นซึ่งผมมองว่ามันเกิดขึ้นที่บ้านเราที่เดียวนะเว้ย
อืม
คุณเคยเห็นลีกอื่นไหมที่แบบ ทีมฟอร์มกำลังดีๆชนะรวดชนะรวดแล้ว เราไล่โค้ชออกอ่ะ
ไม่มีอ่ะพี่ขนาดบางทีมฟอร์มไม่ดีอยู่ยังไม่ออกเลยเนี่ยตอนเนี้ยบอลนอกอ่ะ
คือ <laughs> ใช่ไหมล่ะประเด็นก็คือผมเลยมองว่าที่เมืองนอกหรือว่าลีกที่ระดับสูงกว่าเราเนี่ยมันอาจจะมองในเรื่องของ
<chuckles>
การเป็น ดูที่ผลงานเป็นหลัก โอเคแหละในการทำงานมันอาจจะยังมีข้อที่
ครับพี่
ไม่ลงรอยไม่ลงล็อกกันแต่ว่าถ้าผลงานดีมันยังไปกันต่อได้ถูกไหม
ครับพี่
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นแต่บ้านเราเนี่ย ไอการที่โค้ชทำทีมเป็นแชมป์แล้วไม่ได้ไปต่อเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะ
อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยวิดมาที่เพิ่งทำทีมยังอยู่ที่2ที่3เนี่ยจะโดนไล่ออกก็ไม่แปลก <laughs> แต่ในเคสวิดมานี่อาจจะออกนำทำนองว่า น่าจะแยกทางอ่ะใช้คำว่าแยกทางกันไม่ได้ถึงขนาดโดนไล่ออกนะ
ครับพี่
อาจจะแบบ ออกเองอะไรเงี้ย เป็นคุณคุณจะอยู่ไหมล่ะ <chuckles>
<laughs>
คุมทีมอยู่ดีๆเอาโค้ชเก่าเข้ามาอะไรเงี้ย
ครับ
นั่นแหละนั่นก็เป็นเคสของพี่โอ่งกับ
ก็เป็น
BG แล้วกันใช้คำนี้
ครับพี่มด ปีนี้นี่กี่รายนะครับพี่มดไทยลีกเราที่ปลดกันออกไปครับพี่ รวมถึงลาออกเองด้วยอย่างเงี้ยพี่
ล่าสุดของล่าสุดเลยเนี่ยมี ประจวบอีกนะ
ฮะ
ประจวบที่ไปแล้วนะ มาซามิทากิเนี่ยโค้ชญี่ปุ่นเนี่ย
อันนี้เขามาต่อจากโค้ชวังป่ะครับพี่
เพราะว่าประจวบ ใช่เพิ่งมาถอปีนี้ด้วยซ้ำแต่ปีนี้ประจวบฟอร์มไม่ดีไงอันนี้เข้าใจได้เรื่องผลงานล้วนๆเพราะว่าอยู่ในท้ายตาราง
อืม ครับ
อยู่ในโซนตกชั้นอยู่โอ้โหแพ้รวดมาหลายนัดแล้วก็ล่าสุดได้โค้ช
อันดับ 14 <chuckles>
ได้ อิสระศรีทโลมาทำแล้ว
โอ้โหคนนี้นี่
ก็ได้โชว์ฝีไม้ลายมือหน่อยหลังจากที่ไปอยู่ทีมชาติมานาน
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าฝุ่นถามก็ คนแรกเนี่ยคือเชียงใหม่
ครับ
ยูไนเต็ดคือโค้ชอั๋น สุรพงษ์คงเทพที่ลาออกแล้วก็ไอตันซีวาเข้ามาใช่ไหม
น้องใหม่ใช่ไหมพี่ไทยเชียงใหม่ยูไนเต็ดที่เพิ่งขึ้นชั้นมาก็ปลดไปก่อนใครเลย
เชียงใหม่ยูไนเต็ด ไปก่อนเพื่อนเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่า ผลงานแหละช่วงนั้นผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
หลังจากนั้นก็เป็นโค้ชโอ่งนะ โค้ชโอ่งกับการท่าเรือนี่แหละแล้วก็
ครับ
มา BG ใช่ไหม
ครับ
ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ ผมมองว่าปีนี้มันห่วง อีกยาวๆ
เออมันก็แปลกดีนะพี่ทำไม <tsk> แล้วเดี๋ยวผมถามนิดนึงใน อันนี้ถามแบบว่าเราผมไม่เคยมีความรู้เรื่องนี้เลยพี่มดสมมุตินะเซ็นกัน1 ปีอย่างเงี้ย อยู่ดีๆเนี่ย ไปออกยังไม่ทันจบเลกแรกเนี่ย อันเนี้ย ผลประโยชน์มันจะตกไปอยู่สโมสรหรือว่าโค้ชที่เขาลาออกไปครับ
จริงๆเนี่ยมันน่าจะมีในเรื่องข้อตกลงส่วนใหญ่จะเป็นต่างชาติแหละโค้ชต่างชาติเขาก็จะระบุชัดว่า ถ้าโดนปลดหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็จะต้องมีค่าชดเชยถูกไหม
อ๋อถ้าสโมสรเป็นคนปลดเขา
ใช่มันต้องมีค่าชดเชยคือจริงๆอ่ะมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นในสัญญามันต้องระบุแหละว่า
ครับผม
โอเคถ้ามีการ ยกเลิกสัญญานู่นนี่เนี่ยมันก็ต้องมีค่าชดเชยแต่ว่าถ้าลาออกเองส่วนใหญ่
อ่า
ไม่ค่อยมีค่าชดเชยเท่าไหร่ ก็ไอ้นี่ส่วนใหญ่จะเป็นโค้ชต่างชาตินะแต่หลังๆมาโค้ชไทยอาจจะมีบ้าง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเรื่องโค้ชกับการเปลี่ยนแปลงนะครับถ้ามองในมุมผมเนี่ยผมมองว่าบ้านเราเองเนี่ย การทำงานมันยังไม่อาชีพอะฝุ่น เอาพูดกันตรงๆเลย
ยังไม่อาชีพอีกเหรอพี่ลีกอันดับ4ของเอเชียตะวันออกยังไม่เป็นอาชีพอีกเหรอพี่
ใครบอกวะอันดับ4ของเอเชีย
เออันดับ4ของเอเชียตะวันออกไงพี่
ใครบอก อ๋อตะวันออก
ใช่ใช่อันดับ8ของเอเชียทั้งหมดใช่ไหม
อันดับ1ของอาเซียน
<laughs> ใช่ แต่พี่มดบอกว่ายังไม่ค่อยเป็นมืออาชีพอีหยังวะ
<chuckles> คือผมมองว่าการทำงาน มันยัง ไม่สากลอ่ะผมใช้คำนี้คือในเรื่องของหน้าที่เนี่ยเรายังงงกันอยู่นะว่า
อ๋อ
สรุปแล้วทำไมประธานสโมสรผู้บริหารยังต้องนั่งอยู่ในม้านั่งสำรองอยู่เลยถูกไหม มันเป็น
ใช่และไอ้สิ่งที่ผมมันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะพี่มดอีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะมันคาใจเล็กๆนะทำไมแบบผู้ประธานเนี่ยเวลาชูถ้วยต้องเป็นคนชูคนแรกผมไม่ค่อยเห็นแบบแชมป์เจลีก
เออ <chuckles> <chuckles>
พรีเมียร์ลีกผมไม่เคยเห็นเลยว่าประธานเขาคือใครอ่ะ
ก็นี่ไงเลสเตอร์นี่ไงเอาวัฒนธรรมไทยไปชูแล้วนี่ไงล่าสุดเนี่ย
แต่ว่าเขาก็ไม่ใช่ชูคนแรกอ่ะพี่มด
เข้าใจ
เขาฉลองกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวเขาก็เรียกมาหน่อยมาหน่อยครับ
แต่ว่านี่ไง
มาฉลอง
นี่ไงนี่คือบอลไทยไงคุณก็ต้องภูมิใจดิว่าเราก็มีเอกลักษณ์ของเรา
มีแบบนักฟุตบอลเคยกระซิบพี่มดนะว่าเฮ้ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอะไรอย่างงี้ไหมพี่
เรามี นักฟุตบอลมันไม่กระซิบผมหรอกเพราะนักฟุตบอลก็รับเงินจากประธานมันจะมากระซิบผมทำไมล่ะ
คือเรื่องนี้ก็แล้วแต่ไม่ได้เดือดร้อนอะไรแต่ในมุมมองของต่างชาติหรือว่าสื่อเวลาแชมป์ไทยลีกที่มันแบบเผยแพร่ออกไปในอาเซียนอะไรเงี้ยเขาจะรู้สึกว่าลีกเรามันแปลกๆไหมอะพี่
<chuckles> อืม อืม มันก็แปลกนะมันก็แปลกว่าเอ้ยปกติก็จะต้องเป็นคนในทีมใช่ไหม
ใช่
เต็มที่ก็ผู้จัดการทีมโค้ช
รวมถึงนักฟุตบอลต่างชาติที่เขาเคยแบบเล่นกับสโมสรใหญ่ๆมาแล้วมาอยู่ในเอ้าทำไมเป็นงี้วะเฮ้ยกูเล่นกูเตะกันแทบตายอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเขาจะคิดมีความคิดแบบนี้ไหม
เออ คือผมว่าถ้ามันอยู่บ้านเรามันก็คงจะชินไปแล้วแหละ
หรือ อ๋อ
ก่อนที่ผู้จัดการทีมหรือว่าผู้บริหารมาชูถ้วยเนี่ยมันก็คงจะงงตั้งแต่เอ๊ะทำไมประธานสโมสรมาอยู่ในม้านั่งสำรองกันวะอะไรเงี้ยนึกออกไหม
<laughs> อันนี้มันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะแต่มันแปลกใช่ไหมครับพี่มดมันแค่แปลกๆ
ประธานสโมสร ประธานสโมสรทำไม
บ้านเขา
ประธานสโมสรทำไมต้องมารวมร่วมวงให้กำลังใจก่อนเตะ แล้วกล้องก็ต้องไปแพนใส่หน้าประธานสโมสรอะไรเงี้ย
ก่อนไทยลีกเริ่มนี่กล้องซูมไปที่มาหน้าสำรองไม่ได้ซูมนักเตะสำรองนะครับ
เออ มีไหมล่ะลีกไหนที่แบบ
ซูมมาทางสโมสร
มีลีกไหนไหมที่บอลกำลังจะเตะแล้วเนี่ยมารวมกลุ่มกัน รวมพลังกันแล้วก็กล้องจับไปที่โค้ช ไม่ใช่กล้องจับไปที่ผู้บริหารประธานสโมสรแล้วปลุกเร้า เออ
แล้วบางทีอะพี่มดกราฟิกต่างชาติบางทีเขาไม่รู้อ่ะเขาก็ขึ้น
ไม่มีนะ อืม
<laughs> ว่าเป็นโค้ช
ใช่ไง แต่คราวเนี้ยผมก็เลยจะมองว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นวัฒนธรรมของเรา ที่เราทำกันมา ก็อาจจะต้องใช้คำว่า
เปลี่ยนได้ไหม มันจะมีวันที่เราเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ได้ไหมครับพี่
คือประเด็นที่ฝุ่นบอกว่ามันเปลี่ยนได้ไหมเนี่ยมันน่าสนใจตรงนี้ว่า คุณสังเกตดูนะว่าทีมที่ประสบความสำเร็จในช่วงหลังมาเนี่ยสำหรับฟุตบอลไทยลีกเนี่ย เอาแค่ลีกสูงสุดเนี่ยนะมันจะเป็นทีมที่ผู้บริหารมีส่วนร่วมกับการทำงานร่วมกันกับโค้ชมาโดยตลอด
ครับ
ถูกไหม
เออ
บุรีรัมย์อย่างคุณเนวินอย่างเงี้ยได้แชมป์กับบุรีรัมย์
ก็จริง ก็จริง
เชียงรายคุณฮั่นอย่างเงี้ย ก็อยู่ในมานั่งสำรองตลอดอยู่กับทีมตลอด
ตามติดตลอดอืม
การท่าเรือมาดามแป้งที่ได้แชมป์เอฟเอคัพมาดามแป้งก็อยู่ในมานั่งสำรองตลอดถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่า มันเป็นต้นแบบเว้ย มันเป็นต้นแบบของการทำงานนะว่า
อา
สมมุติทีมเหล่านี้ประสบความสำเร็จด้วยการที่ ผู้บริหารมาคลุกคลีอยู่กับทีมอยู่ในมานั่งสำรองให้กำลังใจก่อนนักบอลเดินลงสนามเนี่ยต้องมายืนแปะมือ กูเห็นแต่ก่อนลีกอื่นมีแต่มาสคอตมาแปะมือ ลีกไทยเป็นประธานสโมสรมาแปะมือ
แล้วทำไมชัยนาทบ้านผมก็คลุกคลีตลอดทำไมตกชั้นน่ะพี่
ถามว่า ใช่ไหมล่ะ แต่ก่อนพี่แฮงค์อนุชาก็อยู่ตลอด ลงมาวอร์มกับนักบอลด้วยลงมายิงประตูนักบอลอยู่เลย
ครับ ก็ตกชั้นน่ะพี่
<laughs> ประเด็นคืออย่างนี้อันนี้สำคัญอันนี้คือสำคัญฝุ่นว่า
ครับ
ที่คุณเนวินคุณฮั่น ประสบความสำเร็จเนี่ยเอาแค่ลีกสูงสุดนะเอาแบบแชมป์ไทยลีกนะ
ครับ
ผู้บริหารเหล่านี้อยู่กับทีมตลอดจริงๆต้องใช้คำว่าจริงๆนะฝุ่น
ไม่ได้มาเอาแค่ภาพใช่ไหมพี่ไม่ได้สร้างภาพ
มาซ้อมกับทีมทุกวัน
อืม
นักบอลบางคนยังเล่าเลยเนี่ย สุชาวนุชนุ่มเล่าเนี่ยออกชื่อเลยว่า
ครับ
คุณเนวินมาซ้อมที่สนามซ้อม ทุกวันมากกว่านักบอลอีกนักบอลบางคนยังไม่มาสนามซ้อมเลยเพราะว่าแบบบางทีเจ็บอะไรเงี้ยไม่มาถูกไหมแต่คุณเนวินมา
โอ้โฮ ครับพี่ เออ
คุณฮั่นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันเลยเป็นจุดหนึ่งว่าถ้าคุณจะทำทีมให้ประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ย คุณก็ต้องลงทั้งแรงกายแรงใจนะ นึกออกไหม
ครับพี่
ในการที่จะ
อืม
ทำทีม ด้วยใจจริงๆแต่คราวนี้หลายคนก็มองว่าเอ้ยคุณเนวินทำสำเร็จคุณฮั่นทำสำเร็จเนี่ยอยากจะมีส่วนร่วมมากเหมือนกันเฮ้ยทีมเรานี่ทีมกูนี่เอาง่ายๆกูจ่ายตังค์อ่ะ
อา อืม
กูก็ต้องมีส่วนร่วมสิแต่การมีส่วนร่วมของคนบางคนมันไม่ใช่แบบนั้น
ครับ
บางคนแบบไม่ได้รู้เลยว่าซ้อมเป็นยังไง เขาซ้อมกันมาทั้งอาทิตย์เนี่ยไม่รู้เลยว่าทีมซ้อมเป็นยังไงแต่ว่าพอวันจะแข่ง อยากจะจับตัวแทนโค้ช ก็มี นึกออกไหม คือถ้าสมมติคุณไม่ไปดูซ้อมเนี่ยคุณไม่รู้เลยว่าใครซ้อมดีซ้อมไม่ดีแต่ว่าวันที่คุณจะแข่งเนี่ยคุณอยากจะเอาตัวนี้ลงเอาตัวนี้ลงรู้โดยที่ไม่รู้เลยว่าซ้อมเป็นยังไงนึกออกไหม
อืม เออเสียอย่างงั้น อืม
อันเนี้ยมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าการที่อยากจะมีส่วนร่วม แต่ว่าตัวเองเนี่ย ไม่ได้ไปคลุกคลีกับทีม ผมถึงบอกว่าคุณเนวินที่เขาไป
จริง
ดูซ้อมเนี่ยเขาเห็นโน่นแหละว่าใครซ้อมดีไม่ดีถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาเคยพูดว่าเขาเป็น
ๆครับพี่มด
head ของ head coach เนี่ย มันก็ไม่แปลกนะใช่ไหมล่ะเพราะว่าเขาก็อยู่กับทีมจริงๆ
อืม ครับ
คราวนี้ไอ้ pattern เนี้ยถ้าสมมุติว่าทำแบบครึ่งๆกลางๆประธานสโมสรเป็นคนจ่ายตังค์แต่อยากเป็นโค้ชซะเองเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ไปดูซ้อมเลยอะไรเงี้ย
อา
เชื่อเลย พังทุกทีม ไม่ประสบความสำเร็จหรอกในระยะยาว
นั่นดิพี่ จริงมันมีอีกไหมตอนนี้ที่กำลังทำแบบนี้กันอยู่เยอะไหมครับพี่มด
เยอะแยะ เยอะแยะเลยผมบอกเลยเยอะแยะทุกลีกแหละในบ้านเราเนี่ยมีเยอะ ผมถึงบอกว่ามันอาจจะเป็น pattern ที่แบบว่าอ้าวเฮ้ยทีมนั้นเขาก็เนี่ยผู้บริหารเขาก็จัดตัว
อืม
ผู้บริหารก็มีส่วนร่วมทำไม ทีมกูเองเนี่ยกูจ่ายตังค์ทำไมกูมีส่วนร่วมไม่ได้
ครับ
แต่ถามว่าตัวเองอ่ะ ไปดูสนามซ้อมเนี่ย อาทิตย์หนึ่งก่อนแข่งเนี่ยกี่วันอยากจะจัดตัวถูกไหม
เออ แล้ว แล้วมันโยงมาสู่การที่พอผลงานไม่ดีแล้วคุณไปเปลี่ยนโค้ช ด้วยไหมพี่มด
ใช่อันนี้ผมว่ามีส่วนเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยการที่คุณไป มีส่วนในการจัดตัวอยากให้ตัวนั้นตัวนี้ลงเนี่ย
อื
มันก็เป็นการก้าวก่ายหน้าที่โค้ชแล้วถูกไหม
ม จริงเลยใช่ครับพี่
แต่ว่าโค้ชเมืองไทยอันเนี้ยน่าเห็นใจ เพราะว่า อ้าวถ้าคุณไม่ทำตามคนที่จ้างคุณคุณก็อยู่ไม่ได้นะถูกไหม
<chuckles>
<laughs> คนที่จ้างคุณอาจก็จะมีเด็กที่แบบเขารักเงี้ยเอ้ยหยอดตัวนี้ลงไปหน่อยหยอดตรงนี้ลงไปหน่อยเปลี่ยนตัวนี้ลงไปหน่อยถ้าถามว่าแข็ง ไม่เอาอะไรเงี้ยเขาก็ไล่ออกนะถูกป่ะ
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นโค้ชไทยเนี่ยตอนเนี้ยโค้ชในเมืองไทยตอนเนี้ย
อืม
น่าเห็นใจคือต้องทำงานภาย
เออจริงว่ะ
ใต้ทุกอย่างที่ บอลก็ต้องทำให้ชนะ แล้วก็ต้องเอาใจนายได้ด้วยอันนี้คือสิ่งที่ผมมองว่า มีหลายสโมสรนะที่เกิดแบบนี้ขึ้นแต่สุดท้ายฝุ่นผมมองอย่างนี้
ครับ
สุดท้ายว่า pattern อะไรก็ตามเนี่ยที่เรามองว่าการที่ผู้บริหารอะไรก็แต่สุดแล้วแต่มีการเข้ามามีส่วนร่วมต่างๆโอเคแหละในประเทศเนี่ยมันอาจจะทำให้เห็นว่าหลายทีมประสบความสำเร็จนะ
ครับ
แต่ผมอาจจะ ทิ้งสิ่งหนึ่งให้คิดหน่อยว่า แต่ทำไมสโมสรในไทยเวลาไปเล่นในถ้วยเอเชียเนี่ย คือ AFC Champions League เนี่ยเราไปไม่ถึงไหนเลยอ่ะ
เพราะอะไรครับพี่
ถูกไหม ถ้าเป็นมุมผมเองนะผมมองว่า
ครับ
ฟุตบอลระดับสูงเนี่ย มันก็ต้องใช้ความสามารถของโค้ช แบบเต็มที่อ่ะ
ครับ
หนึ่งเลยโค้ชต้องเก่งก่อนสองนักเตะก็ต้องมีคุณภาพ
อืม
แล้วสามคือผมเชื่อนะเรื่องแท็กติกต่างๆเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องอยู่ที่โค้ชแหละคุณ
อืม
นึกออกไหม ถ้างั้นจะเป็นโค้ชกันทำไมวะจะไปเรียนโค้ชกันมาทำไมอ่ะถูกไหม
ครับพี่ อาจริงครับพี่ใช่
มันไม่ใช่ว่าเราเอ้ย รู้ฟุตบอลดูฟุตบอลมาเยอะแต่ว่าเราจะไปจัดตัวนู่นนี่แต่ว่าโอเคมันอาจจะเกิดขึ้นได้ในลีกบ้านเราเราลงทุนเยอะกว่าทีมอื่นมันอาจจะประสบความสำเร็จแต่เราดูสิว่าหลายๆทีมในบ้านเราไปเล่นในถ้วยเอเชีย
ครับพี่
มันไปไม่ถึงไหนเลย มันไม่ได้ใกล้เคียงกับความสำเร็จเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราอาจจะยังตามเขาในเรื่องของการบริหารจัดการอีกหลาย
อืม
step เพราะงั้นอันเนี้ยในมุมผมอะผมเชื่อว่า วันนี้มันไม่ใช่สิ่งที่ผิดหรอกอย่างที่ฝุ่นบอก การที่เข้าไปนั่งใน bench เนี่ยนั่งในนั่งสำรองเนี่ยเขาก็มีกฎอยู่ถูกไหม
ครับ
เขาจะสามารถลงชื่อสตาฟที่จะนั่งในมานั่งสำรองได้ 8-9 คนคุณจะยัดประธานสโมสรเข้าไปก็ไม่ใช่เรื่องผิด
เออ ก็ไม่ผิดครับ
แต่ผมเชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ย ลีกของบ้านเราเนี่ยมันจะค่อยๆปรับตัว เราเคยปรับตัวจากการเป็น ลีกสมัครเล่นมาเป็นกึ่งสมัครเล่นเป็นกึ่งอาชีพมาเป็นอาชีพแล้วเนี่ยผมว่าเรื่องนี้เดี๋ยวจะค่อยๆหายไป
อืม
แล้วเราก็จะได้การทำงานแบบ
ครับ
หน้าที่ใครหน้าที่มันจริงๆเนี่ย เกิดขึ้นในอนาคตแล้วผมเชื่อว่าวันนั้นอ่ะมันก็จะช่วยให้ทุกอย่างมันก็จะเดินหน้าไปในทิศทางที่ถูกต้องแต่วันนี้มันก็เป็นเทรนด์หนึ่งแล้วกันผมใช้คำนี้เทรนด์ที่แบบคนจ่ายตังค์อยากจะมีส่วนร่วมอยากจะนั่งในเบนซ์อยากจะอยู่
ครับ อืม
ตอนเขารวมกลุ่มรวมพลังกันเพื่อให้ออกกล้องนู่นนี่ก็สุดแล้วแต่แต่วันหนึ่งผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็จะปรับเปลี่ยนแหละมันก็จะเป็นอะไรที่แบบ
ครับ ใช่
สากลเขาทำกันอ่ะ
ผมเห็นมีคำสัมภาษณ์หนึ่งของนิชิโนะบอกว่าไอ้สิ่งที่ไทยลีกหรือว่าทีมชาติเรากำลังทำกันอยู่เนี่ยมันเป็นภาพที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วกับวงการฟุตบอลญี่ปุ่นประมาณ20ปีที่แล้ว
แต่ก่อน อืม อืม อืมอืม
ที่พี่มดพูดมาทั้งหมดในวันที่เราคุยวันนี้มันอาจจะหายไปแต่ต้องใช้เวลาแบบถึงประมาณ 10-20 ปีเลยไหมพี่มด
ใช่ ใช่ใช่คือผมเชื่อว่ามันก็เหมือนกับหลายๆเหตุการณ์ ก็คือในไทยลีกบ้านเราแต่ก่อนเนี่ยถ้าย้อนกลับไปสักเนี่ย5 ปี10 ปีเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์ที่ ทุกวันนี้มันไม่มีแล้วอะคุณ ยกตัวอย่างเช่น
อืม
แฟนบอลโยนขวดน้ำเดี๋ยวนี้หายแล้วนะถูกไหม
ไม่มีแล้วไอ้ไปล้อมผู้ตัดสินให้สาบานเลยไม่มีแล้ว
อ่า อ่า แฟนบอลตีกันอะไรเงี้ยมันหายแล้วนะถูกไหมนักบอล
ไม่ค่อยมี นักเตะแม้จะแตะตัวผู้ตัดสินก็ไม่มีเลยนะพี่มด
แต่ก่อนโอ้โหไล่กระทืบผู้ตัดสินจะตายห่ากันทุกวันนี้ไม่มีแล้วนั่นคือสิ่งที่เราผมถึงมองว่าหลายๆสิ่งเนี่ยเรากำลังพยายามปรับให้ไปสู่ความเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น
ใช่ ครับ
แล้วผมเชื่อว่าเรื่องนี้มันก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมเชื่อว่าการทำงานของโค้ชมันจะง่ายขึ้นตรงที่ว่าโอเคอาจจะมีสัญญาที่
ครับพี่
รัดกุมมากขึ้นการที่คุณจะเปลี่ยนโค้ชเป็นโอ้โหปีหนึ่ง 3-4 คนเนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้นตรงที่ว่าสัญญามันอาจจะรอบคอบมากขึ้นว่าเฮ้ยถ้าคุณเปลี่ยนคุณต้องเสียค่าชดเชยนะ5 ล้าน10 ล้านมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เฮ้ย กูไม่เปลี่ยนบ่อยก็ได้วะหรือ
อืม
การพัฒนาของโค้ชที่เข้ามาในลีกบ้านเรามันก็จะได้มีมากขึ้นมีโค้ชที่มีความสามารถมากขึ้น
อืม ครับ
ง่ายๆเหมือนถ้าจะมีอิชิอิมาอย่างเงี้ยสัก5 คน 10 5 คน6 คน โอ้มันก็ทำให้ลีกมันพัฒนาขึ้นถูกไหม
เออ มันยกระดับขึ้นได้จริงๆนะพี่
แล้ว ทีม มันก็ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนโค้ชตลอดใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าตอนนี้โค้ชต่างๆในต่างแดนเนี่ยมันก็เริ่มที่จะเข้ามาแล้วแต่ละคนก็มีดีกรีที่ไม่ธรรมดาอย่างอิชิอินี่คือได้แชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกมา
ครับ อืม
เคยเล่นสโมสรโลกคุมทีมอุระวะเล่นอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งโค้ชคนไทยก็เริ่มเป็น
ใช่ครับพี่
pro license กันมากขึ้น
ครับ
ผมเลยมองว่าเรื่องของคุณภาพโค้ชมันก็จะมีมากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็หวังว่าในอนาคตการทำงานร่วมกันของสโมสรประธานสโมสรผู้บริหารกับโค้ชเนี่ยมันจะไปในทิศทางเดียวกันแบ่งแยกหน้าที่กันชัดเจนใครทำอะไรก็ว่ากันไปแล้วเราก็จะได้ลืมคำว่าไทยลีกลีกกินโค้ช เปลี่ยนไม่บ่อย
<laughs>
หวังว่าวันหนึ่งจะเกิดขึ้นผมว่าหวังว่าวันหนึ่งจะเกิดขึ้น
เอาละครับเนาะผมก็หวังเช่นนั้นครับพี่มดแล้วก็อยากหวังจะเห็นฟุตบอลไทยมันพัฒนาแล้วก็เป็นสากลในทุกๆมุมตรงนี้ละกัน
อืม ใช่ ใช่
นะครับทั้งหมดนี้ในผู้พัน TALK EP 5 ครับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรวมถึงต้องขอบคุณครับพี่มดผู้สนับสนุนของเราครับวันซิกเอก
ครับ
.com ครับพี่ที่ทำให้เรามีรายการดีๆแบบนี้ได้เชิญพี่มดมาร่วมจัดรายการดีๆแบบนี้นะครับ
ยินดีครับ
วันนี้พี่มดสุรเดชมั่นวิมลครับผมไต้ฝุ่นชโนทัยผู้พันชนพมดนะครับเราทั้งสองคนลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ